นต์ท่านอาจารย์พรรณนากันทานขันธ์สืบต่อไปนิมนต์ครับผม
วัดนี้ นี่นี่อีแม่ยามคอย พ่อใหญ่สาว เขินมาเสื้ออสรพิษน้อย ยามมันต่อยโคที่เด็ดดอกพ่อเอ้ย เสียงมันแข็งก็คือเพชรดอกขาเพงพันล้าน รสชาติหวานแม่งตันโอ้ย ขมนัวนัว เป็นเพลียอ่อน แนวผ้าเพลินกะแม่น้ำไตตลอด กินบ่เมา แขนบ่คลองเสียงโกงเลงห้ามบ่ฟังโอ้ มาแล้วเด้อพ่อใหญ่เงียบมาแล้วเด้อแม่ใหญ่เงียบมาแล้วเด้อพี่น้องคณะเทศเมตตาธรรม ถ้าอาตมา มาต้องเห็นเลยถ้าบ่มา บ่เข็น สามเอ่ย โยมเอ๋ยถึงว่าไก่สีดำกามบ่ดำคือหมอดักคือต่ออยู่กลางให้ดอกแม่เอ๋ย ดำแต่ไก่บ่ดำใจ ดำรู้จักอาบน้ำบ่ดำ เปิดขี้ทานไฟโอ้โอ้ โอ้ ในมืดนี้เจริญพรก่อนเห็นหน้าศรัทธาเฮาผู้ล้อมนั่งงับในตอนนี้ปวดงับปาก งับปาก งับปากแต่ว่าห้ามงับดังเด้อเมเด้อหูให้ฟังต่างให้จ้องมองมาพี่ดอกเพื่อมอง เอาละซ้ำนี่อุ่นเครื่องกับพ่อดอกยืดยาวเกินไปนี่ท่านสิบ่จบ สังรูปองค์นั้นเพิ่นก็ได้ว่าไปแล้วสองกันทัศพรหิมพานต์อาตมารูปที่สามนี่ก็สิมาต่อกันสามตามกันไปติดกันในทวงทันกันอ่อน นี่ ละโยมเอ๋ยโยมในตอนนี้ฉันจากเทศนาตานตามนิทานเชแจงทานกันกล่าวแจงแสดงขอภาคเสียงเดอเมเดอ ในตอนนี้ย้อนก้าวถึงพระเมพุทธสนีได้ทราบเรื่องว่าพระเวทมีกรรมจำต้องไล่เวียงวาง เหตุพอทำท่านช้างลูกสิหนีไก่คาง ขันไล่ปาง เข้าป่า พี่อาญาระเบียบแล้วชาว บ้านบ่ว่าดี พระนางทราบทอนี้ก็ทรงเตือนตกพระทัย กรรมอันไหนโนก ก็ตั้งจำมาพอ พระทั้งบ่พี่ใดเสด็จไปโคตที่เข็นมาสีพระเวทเจ้านั่นทรงเศร้าโยปลาง พุทธนีจึงกล่าวอ้างประลมอ่อนเอาใจ เมสิไป วนโคโตบิดอนในท่อนเหลือง พาเจ้าเมืองจาแล้ว เสด็จไปหอดพระพี่อัญชุลีกาบวาย ทุนเจ้าเล่าขัดเงียบว่าพี่เอ๋ย พี่เอ๋ยลูกเข้าพิษโทษนี้เนินน้ำเถิดที่เดียวสังบ่เลียวเล่มองนั่นส่องขึ้นเข้าจีทำแต่ดีมาเรื่อยหมดเร็วไรไรคา บาทิมาดามขังสังสิให้ไลนี้ เฮ เอ้ยช้างตัวเดียวโทษนี่ยังสิเกิงบาบุญโปรดการลุ้นเอาตีให้โยเมืองของบ้านนับนับแต่บนวันวาย หลายที่ บัวปากโต พ่อใหญ่สาวเอ้ยคือจะเงียบแท่บัดนี้ อ๋อ กันนี่กันมหาท่านเด้อผู้ใดสิท่านบาทสองบาทห้าบาทหยอดทะละเล็กทะละน้อยไปย่างดูๆเอาเออมันจังสิคลายความปวดขาเมื่อยล้าเด้อแม่เด้อเออบ่ต้องหยอดทะละเศร้าดอกมันหลายโพดเออกาวาหยอดผู้ละสิบบาทห้าบาทโดนๆจะฮอดกันสุดท้ายสันเด้ โอ้ยพระนางเคนจอกอแสนสิเบากระเป๋าได้พระนางฟ้ายน้ำตาให้กลับไปหาพระเวทสมเพศเดลูกลาพระนางเว้า โอ้ยปาลู ว่า โอ้ย เมียได้ไปกราบก้มพนมโนพัฒา ขอขมาน้ำมุงพระยอดคุณบุญฟาน ขึ้นมดจาน้ำด้วยถึงข้าวสวยจำต้องห่าง อกของเมสีแตกมางมาไล่ทิมปินหัน มาสีเอ้ยเจ้าอย่าใช้โซ สารมโนดวางข้าวกำ โอ้ยจากสิทำประกันในยาบ่มีคำเว้า โอ้สาวเด้อแก้วให้เพียงเพียงหักพอกันเด้อ ปานใดเด้ เอาสิได้พบพ่อนั่นขึ้นคงไว้หาส่งสันที่ลูกก็ลารันราชจอมเสียเออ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  ทางคณะชาลี ผู้อ่อนเจ้ายังน้อย ถึงเข้าพ้อยสิไก่บ้าน สองล้านสิภาคยาเด โน พายสิมาดังไกลสิพ่อได้สวง น้ำละมาโยกเจ้าขึ้นนั่งพาเผาตากน่าเอ็นดูผู้พักพระเนตรงามย้ำจอง หลานทั้งสองสิไก่คางสิไลปางไปลำโพ ญาติโนยานแต่ใจขาดเมียนขาดนิ่งน้อยอ่อนลาน นับ เมื่อความบังเมนิยานตายจากดวงสมรเวสสันดรคำเอ้ เวสสันดรคำเอ้ เมตนีเสีย ใจ ล้น กลัวว่ากาเว้นบนกลับขึ้นมา ย่านบ่กินหน้าเม หมดหนทางบนสีเก สะอ่อนโอ อ่าง ม นุ เจ้าสันดอนพระญาเวทสมเด็จพระเมเจ้าผู้ทรงเศร้ามนมองถึงเข้ากำเล่นตองก็เป็นเรื่องธรรมดาดอกเมเอ๋ยบ่ต้องโศกาเกตโศกสันแสนเศร้า กรรมของเฮาเข้าจีประเดิมที่พ่อพานไผกะพ่อทุกบ้านน้ำชาหักตั้งกัน โปตุชนบ้านนั้นผู้เกิดเจเก็บตายบ่ว่าจริงหรือใช่ส่วนสิเห็นเจอพร บ่ว่าเป็นชนชั้นสามัญกะนุยดังอีเม เออ นี่ ลับเปอนิจจังมนุษย์โลกกลุ่มไต ไผสิเป็นดอกหางเป็นลูกกะจังบ่เป็นหากเป็นดังโดยเหมือน ขอกราบเรียนพระมารดาให้ใครควรหวนพบขอพระมารดาเจ้า ให้บางเบาเศร้าโศกคิดว่าโลกลุ่มนี้คักมีแท้โกโศก ข้าวเมื่อกาม ลูกสิอวยขึ้นปางลูกสิไปตามทางระวังกำนำพร ขอแค่รอวันทัน พอตันวันลูกสิอวยคงหมดสวยตลอดทางทั้งสิพ้นสิคอยนี้ตัดแต่เพียงตอนนี้พระองค์พระเวทก็จัดแจงแต่งให้คุณข้างเตรียมเครื่องสิทานปัลบวง เบิกพระข้างไม้มุ่งสิทำทานกูสุยางมีทั้งรถและช้างเทผ่านดอกเครื่องเถือบนับป่าได้เสียนโคตรเติดเน่นอังสนามหลวงเมื่อทั้งปวงสิทำทานบอกให้เหลือยังใบประกาศไปเร็วหอนประชากรกะไหลลังเขาสู่วังพรุ่งนี้ใครมาทารับโค มือไม่มาพาก็ต้อง พาก็พร้อมนางนองมาชี้ออกกระทำทานบริการเมิดปั้นซอยกันกุนเกลือบ่มีเหลือท่านเกลี้ยงชาวเมืองกะส่องสอบน้ำตากัวอาโอบมโนกันเจ้าวันไหว เดโน พอแต่เสร็จแล้วได้เวลาคำสุนแสงพากะพาเมียเพียง พำสองกุมารหน่อยข้าวสิไก่จอมซอยสองพระองค์ต้องลาสั่งขึ้นสู่วังกราบก้มปนมนิ้วเหล่าลา โอ้สนชัยเจ้าฟ้าน้ำพระเนตรน้องไหลเขตน้ำองค์ผู้ว่าเนยโพสิไก่เมืองแก้วคำที่ตัดไปแล้วสิกลับกลายก็ใช่ที หามาที่นี่แต่ดันสิขันเข่ารอกปลาเขา เป็นสิ่งหอยอดเป่าตั้งก็เล่าขอไปพอบาอะไรน้ำผัวชั่วซ้ำกะตามแล้วจังมันเป็นเมียแก้วจอมใจสะไปมิง ขอแก้วกิ่งหน้าไทยหลานให้อยู่ ดอก มาสินั่งกะบ่พร้อมบาลานอ่อนเจ้าไว้ขอเอาไปเพียนหนักให้ห่วมทางเข้าแขน เส้นสิจนกระทนสู่ที่บูนั้นนั้นป่ามีบุตรเนบไก่สิพ่อได้สวงเหงา ถึงสิบอนก้าวเว้ากะลายเล่าบ่เป็นบน นาลูตนพระราชาอังพระองค์ทรงโอน โอละเดอมาสีเอ้ยทะเลยไปตั้งหลายเรื่องนึ่งบาลูก็เลี้ยงสังที่เตียงต่อลานนอปูโน เบาบ่เบิงหน้าบ่เบิงหลังพอปูสาวหวานก็ได้ เออบัด พอมันบ่สันบ่เตียงใส่บ่เลี้ยงบัดลูกหลานก็สิมาเตียงใส่ เออเมื่อขอว่าให้มาซี่อยู่เวียงอยู่วังน้ำคันมาซี่อยู่นี่พอปูนี่สิยกเมืองให้เครื่องนึงอยู่ซะเนาะมาซี่เนาะมาซี่ก็บาบ่บ่อยู่ เป็นหยังจังบ่อยู่ทำไปทำมา มาซี่ย่านย่านหยังล่ะย่านเป็นเป็นหยังเป็นแม่ห้างไว้มันสิยากหยังเป็นแม่ห้างสมมุติว่าพ่อตายตัวพ่อปูก็เลยว่าจังซี่เว้าไปเว้ามาเว้ามาเว้าไป ลูกสะใภ้ส่งสิไปอยู่แล้วก็ว่าคันมาซีไม่อยู่ปูก็ไม่จำแต่ว่าสองบุญธรรมนัตตาทั้งคู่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 เอาไว้กับปู่เถิดนำมัดสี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 ว่าสันปูยั่วมัดสีปัดที่โถศอกกับปูจักบาทกันนะมามาสั่งเบาไปทั่วแท้ อันว่ากันหาชาลีไม่ควรอยู่บุรีเสียแล้วเจ้าข้าชื่อว่าบุตราของพระยาเวทอยู่ในเขตประเทศสีพี สีพีกัน ประเทศสีพีชาลีจะก่อกันหาจะทำเอากำใส่ปูชาวเมืองเขารู้ เขารู้ก็จะชิงชังเชื่อไม่มาค้ำคงมาให้รสเปรี้ยวรสเปรี้ยวอายกาอย่าเกี่ยวถึงพระนัดดา นัดดาจงขับไล่เข้าไปหมดสากาลีจังสี่ละปูกะจังสี่ละปูจังสี่ละปูกะจังสี่ละปู เอาบ่มื่นตาเนาะผู้เฒ่าวสันมาซีว่ายอกกันเล่นยอกกันไปยอกกันมาในเวลาสมควรอาทินั่งก็ตั้งจิตตั้งใจตั้งใจลาปูเจ็บดอกไม้ขันหนามาลาขันเป็ดยกแก้เขาย่อขึ้นใส่หัวอันที่มาที่เว้าไปยอกเย้าเป็นบาปเป็นกรรมต่อลูกต่อหลานต่อไผ่เด้อปูเด้อวสันมาซีก็เลยล่าฉะนั้นแล้วบัดนี้อีเม ในตอนนั้น หัวสนลาลาเดิงมาปะลุมจูบโลบสองปางห้างนาพญาเจ้ากะเกาสีในวังหลวงมือนี่ตั้งกะโศกโศกาทั้งเสนานั่งในกะหำให้เยห้องเข้าสิไก่ไล่ของลาปางไปขังป่าเวทนาพระบาทเจ้าบอกเคยเข้าดอกป่าไผ่ พูดสดีได้เด้ พุทธดีให้น้ำหลานสงสารลูกสงสารหลาน พุทธดีได้ แต่ไข่ปริเวทนาจี อ่อนซ้อน ชีวิตกะสร้างเป็นนอไปได้ เบิ่งกันไปเด้อแก้วจะไล่ลาป่าปอย ลูกทางคู่น้อยน้อย ให้อ้อยอุ้มซอยกันเมเด้อพุทธนีโศกลันจนตลอดสังสางท้องฟ้าจางอรุณใสพระเวทไหลเวียงแก้วสีกษัตริย์หน้าแล้วกะลงปางตั้งตาขึ้นประทับรถมาผ่านจรพายดอกไม้บุญ ในตอนนั้นพอได้เวลาเวลากษัตริย์ตาทั้งสี่ออกจากสีพีนครชัยเชษฐ์ปลายหน้าสู่เกกบงกฎคีรี เคลีพ่อเบียนางมัดสีกันหาลูกแก้วลูกแก้วดำเนินออกไปแล้วออกไปจากพระรายังมีพัมเทวามาขอบิ่งมาสี่กาสตายกให้เป็นทานเท่ามักขวานขวานองค์อินแปลงเป็นละมั่งพระเวทประทับนั่งเป็นนายสารถี และสีดำเนินไปอีกที่ละไปถึงกลางป่าจังมีพามเทวาแปลงเป็นพามแก่เป็นพามตั้งแต่กรูปร่างกายากายาส่วนดวงจิตราเทวาแน่นอนมาขอทอดถอนกระทั่งรถทั้งมา ทั้งมาทั้งมาสี่กาศรัทธายกให้เป็นทานยกให้เป็นทานยกให้เป็นทาน ในตอนนั้นคนกระแตกจนจนบางโพกะรอคอพระองค์ยอกระทำทานโซปกันจนสิ้นหมดทรัพย์สินกระทานเจียงทั้งเสบียงสิเข้าป่าท่านนดรถแรบมากะเมื่อเสียงผู้สุนเน นี่ละพ่อไอ้สาวเอ้ยตกระบังฮอดปองนี้แล้วคาถานั้นสองร้อยเก้าคาถาปลงเนอพอเด้อถ้านากันกระจบลงตั้งแต่พอเพียงนี้เอบังเทเศร้าใบให้เธอเอาบนชันวาเทศนาขอพักไว้ กันสามท่านาคันจบแล้วกติข้อง วานสตางโอ วานเข้าสารก้อนสี่วันเข้าสารนั่นก็ยกมือใส่อกยกใส่เก่าเต่าใส่หัววาสาธุสาธุสาธุผู้ขาท่านเงินบาทกันท่านักกันนี้ท่านบาทหนึ่งไก่ได้หนึ่งล้านทั้งสองบาทไก่ได้สองล้านผู้ใดท่านร้อยบาทไก่ให้ได้ร้อยล้านท่านแล้ว จองมังมี เด้อโยมเด้อ